สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้ว ในเมือง
Nuremberg
ประเทศ
เยอรมัน
<laughs> คุณแม่ก็กินอร่อยเลยนะคะ ชนแก้วหน่อย
ดีไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ อร่อยด้วย ที่เจ๋งคืออันนี้เลย
<chuckles> อืม
มันจะเป็นแบบเป็นโคนไอติมอะค่ะ แต่อันนี้หนูกัดไปแล้วนะ <laughs> เป็นโคนไอติมยกขึ้นมาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีซอสให้ใส่อะค่ะ เป็นเนี่ยส่งเป็น ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แยมบลูเบอร์รี่สตรอราสเบอร์รี่ มีหมดเลยค่ะ นูเทลล่าก็มีใส่ลงไปในนี้ค่ะ แล้วก็กิน หนูและอันนี้คือเป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ ที่หนูเอามา แล้วก็มีอีก2อันซึ่งหนูกินไปแล้วก็คือเป็นนูเทลล่านะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อะไรอร่อยสิ
คุณแม่แนะนำหน่อย
คุณแม่
ขนม
อร่อยทุกอย่าง เบเกอรี่ที่นี่อร่อยหมด แล้วก็ครีมอันเนี้ยเนาะ อร่อยมาก นุ่มมาก คือครีมส่วนใหญ่มันจะนุ่มๆหมดเลยอะ
แต่ห้ามใส่เกลือของเขานะคะ
ใช่ไหมคะ
กินและไตขึ้นแน่นอน งั้นไปเจอกันตอน กำลังเดินไปที่เที่ยวกันนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟไปด้วย บ๊ายบาย
แล้วเราก็ออกจากเมือง Nuremberg แล้วนะคะ เรานั่งรถไฟ เพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองต่อไปของเราก็คือเมือง Bamberg นะคะ ซึ่งเมืองเนี้ยตอนแรกไม่ได้อยู่ใน list ของคุณแม่เลยนะ แต่ว่าคุณแม่ดู Go Went Go ค่ะ แล้วเห็นบรรยากาศมันแบบสวยมาก ตึกรามบ้านช่องมันสวยมากก็เลย โอเค มันไม่ไกลจากเมือง Nuremberg นะคะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ พอถึงสถานีแล้วก็แวะยอมาก่อนเลยนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนร้านแบบขายของอะไรเงี้ยนะ มีขนมมีน้ำอะไรเงี้ยนะคะ เรามาถึงที่เมือง Bamberg แล้วก็ออกจากสถานีรถไฟเพื่อที่จะไปบริเวณของโอทาวนะ คะ วันนี้ก็ฝนตกนะ แล้วบรรยากาศมันก็ดีนะความจริงอะ่ะ ก็คือเดินได้แบบชิลๆนะคะ แล้วก็ผ่านในบริเวณของเหมือนเป็นศาลาว่าการอันใหม่ของเขาอะนะคะ เดินตามถนนปักหมุดไปเรื่อยๆ บรรยากาศแบบชิลมากเลยนะ บ้านเมืองแบบสวยงาม แล้วเราก็ต้องข้ามสะพานอันนี้ก็จะเห็นวิวบรรยากาศแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ก็คือแวะถ่ายรูปเป็นจุดๆไปเลย แล้วก็เดินต่อมาจนบริเวณของ Tourist Information นะคะ แล้วเราก็จะข้ามแม่น้ำหลายสะพานอยู่เหมือนกันนะ ก็จะเห็นตึกรามแบบ Half Timber นะคะ แล้วก็แม่น้ำนี่ก็คือน้ำไหลแรงมากๆ คือบรรยากาศแถวเนี้ยคือมันชิลมากจริงๆนะ เดินชมเมืองแบบ มองไปทางไหนก็สวยหมดจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะเดินต่อไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยังมีจุดไฮไลท์ที่เราก็ ยัง คือต้องปักหมุดนะทุกคนที่เนี่ยเชื่อเลยว่าเดี๋ยวแม่พาไปดูทุกคนต้องตามแม่มาแน่นอนนะคะ ดูตรงนี้ก็ว่าสวยแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีจุดที่แบบ ไฮไลท์ค่ะ ตามมาค่ะ และนี่ก็คือจุดไฮไลท์นะคะ เป็นบริเวณศาลาว่าการ อันเก่านะ ซึ่งตั้งอยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะ ถ้าอยากถ่ายรูปนี่ต้องคือเดินถอยออกมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศของตึกด้านหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูบริเวณตึกแบบใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ดูบรรยากาศภายนอกกันก่อนนะคะ จุดที่แม่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เหมาะมากในการถ่ายรูปเพื่อให้ได้วิวของศาลาว่าการอันนี้เลยนะคะ ใครมาตามแม่ได้เลยนะ ได้รูปสวยๆไปแน่นอนค่ะ จากจุดเมื่อกี้นะคะ คุณแม่ก็เดินต่อมาอีกนิดนึงนะ เพื่อที่จะมาถึงจุดบริเวณสะพานที่เป็นที่ตั้งของศาลาว่าการนะคะ พอมาเห็นตรงนี้สถาปัตยกรรมรวมถึง ภาพวาดเนาะที่เขาวาดที่ฝาผนังอะค่ะ มันสวยมากอลังการสุดๆเนาะประกอบกับ ได้ยินเสียงน้ำไหลที่มันแบบไหลแรงมากนะคะ บรรยากาศมันแบบดีมากนะโรแมนติกสุดๆนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดู บรรยากาศรอบๆบริเวณนี้อีกทีนึงนะคะ จริงๆถ่ายรูปได้อีกหลายมุมเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูพร้อมบรรยากาศของฝนนะคะ ถึงแม้จะมีฝนแต่เราก็ ไม่ย่อท้อนะ เพราะว่าเราอยากเก็บภาพบรรยากาศสุดแสนประทับใจของเราเนี่ย ไว้นะ เพราะว่าเราตั้งใจมามากเพื่อจุดนี้เลยนะคะ การเที่ยวของแม่เนี่ยก็คือเราจะเน้นปักหมุดจุดที่เราอยากไปเนาะ แล้วเมืองนั้นๆเราอาจจะไม่ได้เที่ยวอะไรมากนะ เดินชมบรรยากาศดูการใช้ชีวิตของผู้คน แล้วก็มาดูจุด ไฮไลท์ของเราที่เราอยากมา
สวัสดีค่ะแม่อยากเที่ยวตอนนี้อยู่เมือง Bamberg นะคะ พาดู ศาลาว่าการกลางน้ำเลย สวยงามมากนะคะไหวแม่แม่ แม่จะพาไปดู มาตามแม่มา อากาศเย็นมากลมแรงวันนี้วันอาทิตย์เนาะร้านก็จะปิดเนาะแต่ว่า ข้อดีก็คือคนจะไม่เยอะมากนะคะ นี่เราก็ลอดใต้มาแล้วลอดศาลาว่าการมา สวยงามมากนะคะ เห็นไหม ด้านหลังของคุณแม่ สวยสวยเป็นเมืองเก่าเนาะเดินข้าม ตอนแรกก็จะผ่านโซนเมืองใหม่แล้วก็พอมาเรื่อยๆคือโซนเมืองเก่า สวยมากค่ะ
หลังจากอิ่มหนำสำราญจากการเยี่ยมชมจุดไฮไลท์ของเราแล้วนะคะ เราก็เที่ยวดูเมืองของเขาไปอีกเล็กน้อยนะคะ ระหว่างทางเดินกลับไปที่บริเวณ สถานีรถไฟเนาะอย่างที่บอกวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดนะคะ แล้วประกอบกับฝนตกเนาะเราก็เลยคิดว่าอ่ะเมืองนี้ได้จุดไฮไลท์ที่เราพอใจละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟเนาะแล้วก็ไปเมือง อีกเมืองหนึ่งต่อนะ เมืองต่อไปที่เราจะไปก็คือเมืองเวิร์สบวกนะคะ ซึ่งมีคลิปแล้วนะคะ ก็ไปดูหาคลิปดูได้นะคะ คลิปของแม่อาจจะสลับไปสลับมานิดนึงนะคะ แต่เมือง Bamberg แห่งนี้นะคะ คุณแม่ recommend เลยนะว่าควรจะมาให้ได้เลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่เยอรมันเนาะ ก่อนจบคลิปแม่พาดูห้องน้ำในสถานีรถไฟนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ ว่าแม่อยากเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ